พระเจ้าเข้ามาทันทุกครั้งยามต้องการ พระองค์ทรง
ค่ะนั้นเนี่ย เรื่องดนตรีเนี่ยมาลองเล่นดูสิโอ้เล่นไม่ได้หรอกเล่นไม่ได้เขาเล่นกันเก่งมากเลยเราเล่นไม่ได้นะอันนี้เราก็ต้องถาม60กว่าแล้ว ยังกระปี้กระเป๋ารับใช้พระเจ้าได้อยู่เลยไหมอาจารย์จอยเนี่ย25ยังแบบโอ้ยกระฉับกระเฉงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุไม่เกี่ยว อายุไม่เกี่ยวเพศไม่เกี่ยวประสบการณ์ก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวแต่ว่าท่านอยู่กับพระเจ้าสนิทมากแค่ไหน ถ้าท่านสนิท ท่านเนี่ยมีของประทานท่านต้องใช้วันนี้ข้าพเจ้ามานำท่านถึงจุดสุดยอดของงานรับใช้ในฐานะลูก และผู้รับใช้ ท่านไม่ได้รับใช้ในฐานะผู้รับใช้อย่างเดียวท่านยำเกรงพระองค์ในฐานะผู้รับใช้ท่านยำเกรงสูงสุดแต่ในฐานะลูกนั้นเราถ้าเรารักพ่อแล้วนะคะเรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะเราทำให้อย่างอุทิศชีวิตเลยอ่ะแต่ถ้าท่านรู้อยู่ในเฉพาะตำแหน่ง
ล้อมทุกเวลา ไม่ทุกเช้าทุกวันใหม่และฟื้นฟูใจ